ดีค่ะร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มีรถ Ford Ranger นะคะ เขามาขอเพิ่มเซ็นทรัลล็อคฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายเราเนี่ยค่ะ เพื่อกันโดนขโมยไฟนะคะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไฟรถลูกค้ามีการสูญหายกันแล้วนะคะ ไม่ถ้าถ้าเรากดล็อกด้วยรีโมทที่ติดมากับรถนะคะ ก็จะไม่สามารถเปิดได้นะคะ เปิดฝาท้ายได้ จะต้องเพิ่มระบบเซ็นทรัลล็อคเข้าไปนะคะ อ่าลองเปิดดู กดเปิด กดเปิดใครเราปกติก็จะเปิดปกติ อันนี้คือจะเป็นเพิ่มเติมจากระบบรถเข้ามานะคะ ก็แต่รถจะต้องมีรีโมทมานะ ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้นะคะ ที่เป็นรีโมทติดกับรถ ประตูทุกบานก็จะคลายล็อกปกติเลยนะคะ ล็อกคลายล็อกก็จะใช้ตัวเดียวกันเลย ถ้าล็อกรถฝาท้ายก็จะล็อกด้วย อ่ะ อันนี้ล็อก ล็อกแล้วเปิดไม่ได้ อ่ะคลายล็อก ก็จะเปิดได้ เอาไปเปิดประตูรถให้ดูหน่อย อ่ะ อ่าค่ะ ก็จะเปิดปกติ อ่ะคราวนี้ล็อก อ่า ปิดละ ก็ลองมาเปิดฝาท้าย ก็จะล็อกด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ว่า สามารถใส่รุ่นไหนได้บ้างนะคะ ยังไงก็โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ